อาร์เซนอลค่ะล่าสุดก็ประกาศ confirm เรียบร้อยแล้วเปิดตัวแล้วนะคะสำหรับคาลาฟิออรี่
เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งเปิดตัวแต่ก่อนหน้านี้แฟนใช่แฟนเขาแฟนเก่าเขา
เขารู้ว่าไปสองสัปดาห์แล้ว
confirm เรียบร้อยแล้วไง เซ็นยาว ห้า ปีเลยค่ะ แล้วก็อาร์เตต้าบอกเลยมั่นใจว่าจะเข้ามาช่วยยกระดับเกมรับได้แน่นอนคาลาฟิออรี่ก็ย้ายจากโบโลญญาเข้ามาเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลนะคะค่าตัว
นี่
สี่สิบสอง ล้านปอนด์ค่ะเซ็นสัญญากันที่แคมป์เก็บตัวระหว่าง
ครับ
pre-season ที่อเมริกานั่นแหละ รับเสื้อเบอร์ สามสิบสาม เตรียมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมสโมสรใหม่ทันที
อืม อืม
ก็คาลาฟิออรี่เองก็ทำผลงานโดดเด่นนะในยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับอิตาลี แล้วก็ฟอร์มของเขากับโบโลญญาก็โดดเด่น
ครับ นี่ อิตาเลียน
อ๋อเป็นไงไหนแม่เป็นไงมีใครอยากเชียร์อาร์เซนอลไหมสาวๆ
เจอกันครับกับจอร์จินโญ่ โหน่าจะมีอยู่นะ
เออ นะ
หน้านี่อิตาเลียนมากเลย
สไตล์อิตาเลียนมากๆเลย มากๆเลย
<laughs> หน้าเหมือนเนสต้าเหมือนกันนะ
นะก็อาร์เตต้าเองก็มั่นใจค่ะว่าเซนเตอร์แบ็กคนใหม่จะ
นี่นี่อาร์เซนอลสองจุดสี่
อ่า สองจุดสี่ จะเข้ามาเพิ่มระดับเกมรับของทีมให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ และมองว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมนะแล้วก็ยกให้คาลาฟิออรี่เป็นผู้เล่นที่มีบุคลิกและทักษะที่โดดเด่นจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นสำหรับการล่าถ้วยแชมป์เพราะตลอด
ครับ
สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็มองเห็นว่าเขาก็คือแบบมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมทั้งกับสโมสรแล้วก็ทีมชาตินี่
อือฮึ ให้ลุกแนะนำตัวด้วยนะ
อ่ามีแบบว่าตอน team meeting
เออ นี่ทีมฟุตบอลเก็บตัวเหมือนกับสัมมนาเลย เมื่อกี้มีจอใหญ่ด้วย
<laughs> ใช่ใช่ก็ช่วงนี้แบบเหมือน
อ่ะ
pre-season เขาก็ต้องพยายามแบบนอกจากเรื่องของแข่งแล้วเรื่องของการซ้อมแล้วก็ต้องมีแบบให้ละละละลายพฤติกรรม
break break the ice ใช่ไหม
เออ ice breaking กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ice breaking ice breaking คืออะไรครับงงแล้ว
ก็เป็นแบบเหมือนละลายน้ำเขาเรียกละลายน้ำแข็ง <laughs> เออว่าแบบเหมือนแบบคนใหม่เข้ามาเหมือน
มันเป็นสำนวนใช่ไหม อืม เหมือนบุรีรัมย์จับไปเข้าค่ายอ่ะ
เออ โอ้ก็คือละลายก็เลยนะแบบทำให้ละลายพฤติกรรมหน่อยบางคนอาจจะแบบมาถึงทำงานเลยเกรงๆก็ให้ไปรู้จักเพื่อนไปทำกิจกรรมร่วมกันก็จะได้แบบ
ประมาณนั้น ละลายพฤติกรรม อ่า อ่า เอาน้ำแข็งปาใส่
เออไม่ใช่
เอาจริงๆ
<laughs> ไม่ใช่
มันจะชอบก็มันชอบไอ้ไอ้ไอ้ไหนไอซ์บักเก็ตกันอะแล้วก็จะเอาน้ำแข็งปาอะไรกันนะ
อ๋อเออเอาแฮมปลาใส่ <laughs> นะคะอ่ะและยังไม่พอค่ะอาร์เซนอลเองเนี่ยนะคะยังตั้งเป้าอีกหนึ่งคน
เออ ครับ อันเนี้ยผมว่าเขาดูยูโรเยอะไปจริงๆชอบคาลาฟิโอรี่เสร็จนี่ไปนั่งดูบอลกันด้วยฮะ
อ่า ดูบอลกันด้วย
แล้วก็ไปประทับใจมิเกลเมเลโน่ครับมิเกลเมเลโน่จริงๆเล่นโซเซดัดก็ไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหในยูโรเนาะ
อืม
มันเตะตาจริงบอลทัวร์นาเมนต์ที่คนจับตามองทั่วโลกมันก็เหมือนกับเอลฮัจจิดิยุปอะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดชื่อนี้แล้วคุณน่าจะ
ขอบคุณค่ะ
สะท้อนใจอยู่นะฮะก็จะพยายามไปซื้อตัวมาครับซึ่ง
<laughs>
ล่าสุดในแซมดีนักข่าวบอกว่าพร้อมยื่นประมาณยี่สิบล้านปอนด์นะฮะ
อืม
แม้ว่าจะรู้ว่าโซเซดัด น่าจะปฏิเสธแต่ว่าก็ขอยื่นไปรอบแรกก่อนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็เป็นสองนักเตะที่ทางฝั่งอาร์เซนอลชอบตั้งแต่ในยูโรนะฮะแล้วก็เห็นเขาบอกว่าไป
ค่ะ
ไปสืบมาก่อนหน้านี้เพราะเป็นสเปนเหมือนทางฝั่งอาร์เตต้า
อืม
ครับทีนี้คนที่ปล่อยออกไปแล้วรอประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรก็คือเอมิลสมิธโล
ดิฉันสะเทือนใจกับข่าวนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะในลีกเนี่ยค่ะมันมีอยู่สองทีมที่เขายังไม่เสริมทีมเลยค่ะก็คือมีลิเวอร์พูลกับฟูแล่มค่ะ
ทำไมฮะ ฟูแลมอันนี้
ตอนนี้เพื่อนไปแล้วเพื่อนเตรียมจะได้แล้ว
จริงเออฟูแลมคือได้แล้วอ่ะ มันรอแค่เขาประกาศนะครับฟูแล่มใช้เงินประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับสมิธโลเนี่ยโอ้โหได้เบอร์เบิร์กแคมป์เลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ถูกป่ะช่วงก่อนเขาเจ็บเนี่ยนะผมจำได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตกัปตันร่วมกับโอเดการ์ด
อืม
ตัวของผมเองเนี่ยยังคุยกับแฟนอาร์เซนอลเลยว่าเป็นผมผมให้สมิธโลเพราะว่าท้องถิ่น
อืม ค่ะ
นักเตะอะคาเดมี่แต่ว่าพอเจ็บไปมันสู้ไม่ได้โอ้โหแล้ว
อืม
แล้วคือจาก ว่าที่กัปตันอ่ะเป็นย้ายทีมอ่ะ
อืม
คือ
แล้วปล่อยไปให้ฟูลแลมด้วยนะ
เขาหมดอนาคตเลยอ่ะ เออ
โอ้คือคือไม่
พอเขาเจ็บเขากลับมาไม่ได้เลยเขากลับมาเล่น
ใช่ น่าเสียดาย
แล้วอาร์เซนอลเขาเขา move เร็ว
อืม
แรกๆก็ทรงประมาณนี้แต่ว่าพอ พอเขากลับมาอาร์เซนอลเก่งมากแล้วไงเป็นแบบเหมือนรองแชมป์แล้วอ่ะนะเขาก็ย้ายไปอยู่กับฟูลแลมนะครับอายุเป็นแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับการซื้อครั้งนี้ของฟูลแลม
อืม
ก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่ซื้อสกอตแม็กโทมิเน่
อ่า
<laughs> ใช้เงินไปแล้วแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียว
ให้เงินไปแล้ว ที่ตอนนี้ยังโดดเดี่ยวแล้วก็เงียบกริบบอกเลยกริบมาก
ยังไม่เสริมทีม โอ้โห เออ
ไม่มี ไม่มีข่าวข่าวใดๆแต่ว่า
มันเหลือจะเชื่อเหมือนกันนะ
งงเหมือนกันแต่คือเขาบอกว่าสิงหาคมเนี่ยจะมีการขยับดิฉันก็บอกคราวที่แล้วก็บอกว่าอีกสองอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนก็บอกอีกสองอาทิตย์จะมีการขยับ
อืม
ก็ยังเงียบ
คือมันกลายเป็นทีมสุดท้ายสำหรับ
ก็ยังเงียบ
ในการซื้อตัวเนี่ยมันก็
อืม
เออน่าน่าตกใจเหมือนกัน
เออใช่ก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแหละก็เลยเหมือนกับต้อง
<laughs> ครับ รอลายเซ็นเหรอ
เออฉันก็ไม่รู้